สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นม .หก ทุกคนพบกับครู somchanis เรียนคณิตกับครูส้ม ซึ่งเป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด แล้วนะคะ กับตอนอนุกรมผสมตอนที่สอง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยอนุกรมผสมตอนที่สองครูส้มก็จะทบทวนให้ฟังก่อนว่าเมื่อไหร่เราถึงจะเรียกเขาว่าอนุกรมผสมนะคะ มันก็คืออนุกรมที่เกิดจากการนำพจน์ที่สมในกันของลำดับตั้งแต่สองชุดขึ้นไปมาคูณกันแบบพจน์ต่อพจน์นะคะ ก็อย่างเช่นตัวอย่างนี้เลยค่ะ จะสังเกตเห็นว่าพจน์ที่หนึ่งกับพจน์ที่สองเนี่ยมันมีการคูณกันแบบพจน์ต่อพจน์กลายเป็นอนุกรมผสมแบบแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ อันนี้คือตัวอย่างค่ะ ดังนั้นเราไปลองดูวันนี้ครูส้มมีเทคนิคลับมาสอนพวกเราทุกคนนะคะ จากโจทย์คราวที่แล้วนะคะ ยังจำได้ไหมเอ่ยว่าอู้กว่าเราจะหากระบวนการและขั้นตอนต่างๆในการทำเนี่ยมันยาวมากๆเลยนะคะ พอกว่าจะทำเสร็จก็ต้องใช้เวลามาก วันนี้ครูส้มก็เลยมีเทคนิคลัดมาสอนพวกเรากันนะคะว่า เอ๊ะ เราจะมีวิธีการง่ายๆในการหาได้อย่างไรนะคะสำหรับอนุกรมผสมเนี่ยเราจะประกอบไปด้วยอนุกรมผสมทั้งหมดสองชั้นนะคะ กับหนึ่งชั้น เด็กๆต้องแยกออกก่อนว่าหนึ่งชั้นหรือสองชั้นกันแน่ ถ้าเป็นอนุกรมผสมเพียงแค่ชั้นเดียว ก็สามารถที่จะหาค่าได้จากค่า S เท่ากับ K บวก เอ หนึ่ง คูณ R ลบหนึ่ง บวก D หนึ่ง ส่วน R ลบหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง ถ้าเด็กๆจำสูตรได้เอาไปใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าจำไม่ได้ก็อย่าลืมสเต็ปเดิมของเราค่ะ นั่นก็คือขั้นแรกทำยังไงก่อนคะ โจทย์ให้อะไรมาให้เป็น เอส ที เท่ากับอะไรไว้ก่อน เป็นสมการที่หนึ่ง จากนั้นสมการที่สองค่ะ ขั้นที่สองก็คือนำ R ไปคูณกับ เอส ที แล้วให้ชื่อใหม่ว่าเป็นสมการที่สอง จากนั้นขั้นที่สามค่ะ ก็คือนำสมการที่หนึ่งลบกับสมการที่สอง ก็จะได้หน้าตาบางอย่างออกมา จากนั้นเราก็จะไปเจอก้อนของอนุกรมเรขาคณิตที่เป็นอนันต์นะคะ พอได้อนุกรมเรขาคณิตอนันต์เสร็จเด็กๆก็ไปหาค่า absolute r ถ้า absolute r น้อยกว่าหนึ่ง คำนวณได้เลยค่ะว่ามันจะมีค่าเท่ากับ เอส ตี เท่ากับ เอ หนึ่ง ส่วนหนึ่งลบ R นั่นเองค่ะ แล้วก็นำค่าทั้งหลายแหล่ไปหาตามสิ่งที่โจทย์ถาม แล้วย้ายข้างแก้สมการหา เอส ตี ที่โจทย์กำหนดให้ได้เลยนะคะ อันนี้คือขั้นตอนเดิมที่เราได้ทำผ่านไป ซึ่งเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างยาวหน่อย แต่ว่าก็ชัวร์ว่าถูกต้องแน่ๆนะคะ แต่สำหรับบางคนบอกว่าไม่อยากจะใช้วิธีการนั้นเลย อยากจะใช้เทคนิคลัด วันนี้ครูส้มมีเทคนิคลัดมาบอกนะคะจำเทคนิคลัดตัวนี้แล้วนำไปใช้ได้เลย แต่ก่อนอื่นให้เด็กๆสังเกตนะคะว่าวิธีการหาคือหนูต้องเห็นแพทเทิร์นของอนุกรมเรขาคณิตอนันต์เสียก่อนเห็นไหมคะ จากนั้นเราจึงนำค่า k ซึ่งค่า k คืออะไร ค่า k คือคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอนุกรมเรขาคณิตอนันต์ชุดนั้น เราจะเรียกว่าค่า k นะคะ ไปบวกกับ เอ หนึ่ง ก็คือลำดับตัวแรกนะคะของลำดับชุดด้านบนที่เรามองเห็นก่อนนะคะครูส้มก็จะใส่ เอ หนึ่ง ไว้ ส่วน R ก็คือข้างล่างค่ะ R ของเราเป็นอะไร เราใส่ R ได้เลย ลบหนึ่ง คูณ แล้วก็ไปคูณกับ เอ หนึ่ง จากนั้นไปบวก ดี หนึ่ง ดี หนึ่ง คืออะไร ดี หนึ่ง ก็คือผลต่างที่เกิดขึ้นค่ะ ตรงนี้เราเรียกว่า ดี หนึ่ง ดี หนึ่ง จะหาได้จาก เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง หาได้จาก เอ สาม ลบ เอ สอง ซึ่งมันจะเท่ากันตลอด นี่คือค่าของ ดี หนึ่ง นะคะ แล้วก็ส่วนด้วย R ลบหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ นี่ก็คือเทคนิคลัดของอนุกรมผสม ชั้นที่หนึ่งเท่านั้น ก็คือมีแค่ชั้นเดียวนะ ใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ คราวนี้เราไปลองดูว่าจะนำไปใช้อย่างไรกันนะคะ ไปดูตัวอย่างที่สอง จริงๆเราเคยทำและหาคำตอบก้อนนี้ไปแล้วนะคะ ว่าเขาบวกกันแล้วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้ายังจำได้ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็คือคำตอบที่เราเคยได้ผ่านมาก่อนหน้านั้นนะคะ ส่วนถ้าเราจะใช้เทคนิคลัดโดยไม่ใช้วิธีตรง เราจะมีวิธีการหาอย่างไร นั่นก็คือไปดูสูตรเลยค่ะ ครูส้มแปะสูตรไว้ให้ว่าค่าตัวนี้จะมีค่า s เท่ากับ k บวก เอ หนึ่ง คูณ r ลบหนึ่ง บวก ดี หนึ่ง ส่วน ส่วน r ลบหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองเดี๋ยวเราไปลองแทนค่ากันเลยนะคะ ค่าที่เราเห็นต้องมองเห็นแพทเทิร์นของ เอ หนึ่ง ส่วน r บวก เอ สอง ส่วน r กำลังสอง บวก เอ สาม ส่วน r กำลังสาม ตามนี้ก่อนนะคะ ซึ่งครูส้มจะตีกรอบให้เด็กๆเห็นว่านี่เลยค่ะ ที่เป็นแพทเทิร์นตามที่โจทย์บอก นี่แหละค่ะ คือ เอ หนึ่ง ส่วน r บวก เอ สอง ส่วน r ยกกำลังสองบวก เอ สาม ส่วน r ยกกำลังสาม ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือแพทเทิร์นที่เราเห็น ดังนั้นเด็กๆจึงรู้แล้วว่าข้อนี้เห็นแล้วว่ามีค่า k เป็นหนึ่ง เพราะค่า k คือตัวเลขที่ไม่เกี่ยวข้องกับใครได้ k เป็นหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเห็นค่าของ เอ หนึ่ง ค่ะ เอ หนึ่ง ก็คือคนนี้ได้ เอ หนึ่ง เป็นสามนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแทนค่า เอ หนึ่ง เป็น สาม นะคะ จากนั้นรู้อะไรอีกคะ ชัดเจนค่ะ รู้ค่า r ค่า r ก็คือตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ r ของเราก็คือเท่ากับ สอง ทันทีค่ะ แล้วรู้อะไรอีกคะ สำคัญมาก นั่นก็คือต้องรู้ค่า ดี หนึ่ง ซึ่ง ดี หนึ่ง หาอย่างไร ดี หนึ่ง จะหาได้จาก เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง เท่ากันตลอด เพราะมันเป็นอนุกรมผสมเพียงแค่ชั้นเดียวนะคะ ดังนั้นค่า ดี หนึ่ง ของเราจึงเท่ากับ ห้า ลบ สาม เท่ากับ สอง นั่นเอง พอเด็กๆรู้ทุกอย่างเรียบร้อยไปแทนค่ากันเลยค่ะ แล้วดูซิว่าจะได้คำตอบเท่ากับที่เราเคยทำวิธีตรงหรือเปล่า ค่า s จึงเท่ากับ k คือ หนึ่ง ค่ะ บวก เอ หนึ่ง คือ สาม ค่ะ แทนค่า สาม ลงไป คูณ r r รู้แล้วค่ะ คือ สอง ค่ะ สอง ลบ หนึ่ง บวก ดี หนึ่ง ค่ะ ดี หนึ่ง รู้แล้วว่าคือ สอง ค่ะ ใส่ สอง ลงไป ส่วน ส่วนแค่นี้นะคะ เด็กๆ ดูตามสูตรนะ ส่วนแค่นี้ r คือ สอง ค่ะ ใส่ สอง ลงไป ลบ หนึ่ง ค่ะ ทั้งหมดยกกำลังสอง มาคิดเลขกันดีกว่า s จะเท่ากับ หนึ่ง บวก สาม คูณกับ สอง ลบ หนึ่ง ก็ได้ หนึ่ง สาม คูณ หนึ่ง เป็น สาม บวก สอง ส่วน สอง ลบ หนึ่ง ได้ หนึ่ง หนึ่ง ยกกำลังสองก็ได้ หนึ่ง อีก อ่ะ ครูส้มใส่ไว้ก่อน เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอะค่ะ s จะเท่ากับ หนึ่ง บวก ห้า นั่นก็คือ s เท่ากับ หก นั่นเองค่ะ ซึ่งเหมือนกับที่เราทำวิธีตรงเป๊ะเลยใช่ไหมคะ แต่กระบวนการคิดและวิธีการขั้นตอนก็สั้นลงมากๆเลย ดังนั้นใครชอบวิธีนี้ก็นำวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ จำสูตรให้ได้นะ นี่คือกรอบสูตรนะคะ สำหรับอนุกรมผสม หนึ่ง ชั้นค่ะ ต่อไปลองไปดูเทคนิคที่สองค่ะ เพราะว่าครูส้มเคยสอนอนุกรมผสม หนึ่ง ชั้นไปแล้ว แล้วก็ สอง ชั้นไปแล้ว ต่อไปเราจะไปเจอชั้นที่สองกันบ้างค่ะ สำหรับสูตรอนุกรมผสมที่มีสองชั้นนะคะ เราจะหาค่าได้จากไปดูเลยค่ะ เริ่มจากการดูมีค่า k ก่อนเลยค่ะ เหมือนเดิมค่า k คืออะไร คือค่าที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอนุกรมเรขาคณิตที่เรามีตามแพทเทิร์นนี้ค่ะ เรานำค่า k มาก่อนเลย บวก เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือพจน์แรกที่เราเห็นของลำดับด้านบนนะคะ ก็ใส่เลย คูณ r ลบหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง r ก็คือเกิดจากข้างล่างตรงนี้เลยค่ะ เด็กๆก็จะสังเกตเห็นค่า r ได้ บวกกับ ดี หนึ่ง ค่ะ ดี หนึ่ง คือผลต่างที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ ครูส้มจะเรียกว่า ดี หนึ่ง ดี หนึ่ง คือ เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง ได้อะไร นั่นแหละค่ะ ดี หนึ่ง ซึ่งจะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นอนุกรมผสมแบบสองชั้นเนี่ย ถ้าเราคิดขั้นแรก d แต่ละตัวจะไม่เท่ากัน เราจะเลือก d ตัวแรกมา นั่นครูส้มจะเรียกเขาว่า ดี หนึ่ง นะคะ ตัวแรกเลยคือ เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง ได้อะไร เราจะเรียกเขาว่า ดี หนึ่ง นะ จากนั้น ดี สอง คืออะไร ดี สอง ก็คือพอเราคิด d ในชั้นแรกเสร็จใช่ไหมคะ มันไม่เท่ากัน แต่พอไปคิดชั้นที่สอง d มันจะเท่ากันแล้ว ครูส้มจะเรียกเขาว่า ดี สอง นะคะ ซึ่งมันจะเท่ากันทั้งหมดและ แล้วหารด้วยค่า r ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสามนะคะ นี่คือวิธีการค่ะ ไปจำสูตรตัวนี้ให้ได้ก่อนนะคะ แล้วก็แทนค่าหาคำตอบกันนะ เดี๋ยวเราไปลองดูตัวอย่างกันค่ะว่าการนำไปใช้เป็นอย่างไร พร้อมแล้วไปเลยค่ะ สำหรับตัวอย่างที่สาม เด็กๆเคยทำแล้วในห้องเรียนใช่ไหมคะ ครูส้มอยากจะทราบว่าผลบวกของอนุกรมอนันต์ก้อนนี้เป็นอะไร แต่ครูไม่อยากจะใช้วิธีตรงเนาะ เพราะวิธีตรงเราต้องไปหาสมการที่หนึ่ง สอง สาม สี่ จับสมการสาม สี่มาลบกันเกิดแพทเทิร์นขึ้นมา ก็จะมีหลายขั้นตอนหน่อย แต่ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากนะคะ สามารถใช้วิธีตรงได้ แต่สำหรับบางคนบอกว่าชอบเทคนิคลัด ครูส้มนำเทคนิคลัดมาให้แล้วค่ะ ลองไปแทนค่าหาคำตอบกันดีกว่า ก่อนอื่นเราไปดูก่อนว่าสิ่งที่โจทย์ให้มามีอะไร แล้ว เอ หนึ่ง ส่วน R คือเริ่มต้นที่ตรงไหน เด็กๆคะ เอ หนึ่ง ส่วน R เริ่มต้นตรงนี้ค่ะ นี่คือก้อนแรกของ เอ หนึ่ง ส่วน R บวกกับ เอ สอง ส่วน R กำลังสอง บวกกับ เอ สาม ส่วน R กำลังสาม ไล่ไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ พอเห็นแพทเทิร์นเสร็จเด็กๆจะรู้แล้วว่าตัวนี้มีค่า k เป็น หนึ่ง นั่นเองค่ะ ครูส้มเขียนก่อนว่า k ก้อนเนี้ยเป็นหนึ่ง รู้อะไรคะ รู้ค่า เอ หนึ่ง ค่ะ เพราะว่า เอ หนึ่ง มันคือก้อนแรก เอ หนึ่ง ก็คือ สาม นั่นเองค่ะ ใส่ เอ หนึ่ง เท่ากับ สาม รอไว้ รู้อะไรคะ รู้ค่า r ค่ะ ค่า r ก็คือตัวเลข รู้ค่า เรารู้ค่าอะไรต่อคะ ค่า r ค่ะ ค่า r ก็คือตัวเลขตรงนี้ค่ะ ได้และ r ของเราก็คือ ห้า นั่นเอง แทน r เท่ากับ ห้า ลงไปค่ะ รู้อะไรอีกคะ รู้ค่า ดี หนึ่ง ค่ะ อุ๊ย ดี หนึ่ง หายังไง ดี หนึ่ง หาได้จากพจน์ที่สองลบพจน์ที่หนึ่งก็จะเป็นตัวแรกเลย ดี หนึ่ง ของเราก็คือ หกลบสาม เท่ากับ สาม ค่ะ แทนค่า ดี หนึ่ง ไป ซึ่งเด็กๆจะสังเกตว่าถ้าครูส้มจับตรงนี้มาลบกันเนี่ย มันจะมีค่าไม่เท่ากันเลยใช่ไหมคะ แต่ตัวแรกอะมันคือ สาม เป็น สี่ เป็น ห้า ไล่ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดอยากจะหาค่า ดี สอง เนี่ยง่ายแล้ว เพราะ ดี สอง มันจะเท่ากันตลอดค่ะ สามลบสี่ ได้ หนึ่ง สี่ลบห้า ก็ได้ หนึ่ง เห็นไหมคะ ดี สอง ของเราก็เลยมีค่าเป็น หนึ่ง มีทุกอย่างครบหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองแทนค่าหาคำตอบกันนะคะ ว่าคำตอบของเราเนี่ยมีค่าเป็นอะไรนะ อ่ะ ดังนั้นจากสูตรค่ะ ครูส้มพูดสูตรบ่อยๆ เด็กๆจะได้จำได้นะ S จะเท่ากับค่า K บวก เอ หนึ่ง คูณ R ลบหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก D หนึ่ง คูณ R ลบหนึ่ง แล้วก็บวกกับ D สอง ส่วน r ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสามนั่นเองอ่าจำได้แล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าจำได้ไปแทนค่ากัน ค่า s จะเท่ากับ k เรารู้แล้วว่า k ของเราเป็นหนึ่งนะคะ บวก a หนึ่งก็คือสามคูณ r รู้แล้ว r คือห้าลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองบวก d หนึ่ง d หนึ่งคือสามคูณ r คือห้าลบหนึ่งบวก d สองคือหนึ่งส่วนด้วย r คือห้าลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสามคิดเลขกันค่ะ กลายเป็นหนึ่งบวกอ่าเด็กๆก้อนนี้ห้าลบหนึ่งได้สี่ สี่ยกกำลังสองได้สิบหก สิบหกคูณสามเป็นสี่สิบแปดบวกห้าลบหนึ่งได้สี่ สี่คูณสามเป็นสิบสองบวกหนึ่งส่วนห้าลบหนึ่งเป็นสี่ สี่ยกกำลังสามได้หกสิบสี่คิดเลขเลยค่ะ ก็จะได้ s เท่ากับหนึ่งบวกอ่ะบวกกันให้หมดเลยค่ะ ก็จะได้ตรงนี้เป็นหกสิบเอ็ดส่วนหกสิบสี่แทนค่าเลยค่ะ จากนั้นอุ๊ยบวกกันไม่ได้ต้องทำส่วนให้เท่ากัน ก็จะได้เป็นหกสิบสี่บวกหกสิบเอ็ดส่วนหกสิบสี่ข้อนี้จึงได้คำตอบเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าส่วนหกสิบสี่นั่นเอง อุ๊ยเหมือนกับตัวอย่างที่สามใน อี พี ที่สิบหกหรือเปล่าคะ ถ้าเหมือนกันแปลว่าเด็กๆทำถูกต้องเลยค่ะ เก่งมากๆอ่าหลังจากที่เด็กๆได้ลองทำตัวอย่างด้วยตัวเองแล้วนะคะ เดี๋ยวครูส้มจะให้เวลาพวกเราได้ไปลองทำข้อนี้ด้วยตัวเองโดยใช้เทคนิคลัดนะคะ จำสูตรได้ก็ทำโจทย์ข้อนี้ได้สบายๆเลยค่ะ ตัวอย่างที่สี่จับเวลาสามนาทีค่ะ ในการลองทำข้อนี้นะคะเสร็จกันแล้วใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปตอบคำถามข้อนี้กันเลยค่ะ ก็จากโจทย์เนี่ยเราจะเห็นแล้วว่ามันเริ่มมีแพทเทิร์นของอนุกรมเลขาคณิตอนันต์นะคะ ที่เป็นผสมเนี่ยอยู่ตรงนี้ค่ะ นั่นก็คือ เอ หนึ่ง ของเรา นี่คือ เอ สอง นี่คือ เอ สาม นี่คือ เอ สี่ ซึ่งส่วนตรงนี้ก็คือ อาร์ หนึ่ง นะคะ ซึ่ง R ของเรา R ยกกำลังหนึ่ง นี่ R ยกกำลังสอง นี่คือ R ยกกำลังสาม นี่คือ R ยกกำลังสี่นะคะ เอ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง ห่างกันเท่าไหร่ ตัวนี้ห่างกันเท่ากับ เจ็ด ตัวต่อไปห่างกันเท่าไหร่ ห่างกันเท่ากับ สิบ ห่างกันเท่าไหร่ ห่างกันเท่ากับ สิบสาม อุ๊ย ห่างไม่เท่ากันเลยค่ะ แต่พอเรานำชั้นต่อมา นี่คือชั้นที่หนึ่งค่ะ พอชั้นต่อมาก็คือห่างกันสาม ห่างกันสาม แปลว่ามันเป็นการผสมกันของอนุกรมผสม สองชั้นค่ะ อ้าว ถ้าเป็นสองชั้นจำสูตรได้ไหมเอ่ย ถ้าจำสูตรได้แทนเลยค่ะ จาก S เท่ากับ K บวก เอ หนึ่ง คูณ R ลบหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสองบวก D หนึ่ง คูณ R ลบหนึ่ง แล้วก็บวกกับ D สอง ส่วน ส่วนด้วย R ลบหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสามนั่นเอง ถ้าเด็กๆจำสูตรได้แทนค่าจบเลยค่ะ แต่ถ้าทำไม่ได้จำไม่ได้สูตรเป็นยังไง หนูใช้วิธีตรงนะคะ ตามที่ครูส้มเคยสอนไปเลย ดังนั้นข้อนี้เราจะมาหากันค่ะว่าค่า K ของเราคืออะไร สังเกตนะคะ ค่า K ตอนนี้ก็คือน้องหนึ่งนั่นเอง ครูส้มจะเขียนโน้ตไว้ว่า K เป็นหนึ่งค่ะ รู้อะไรอีกคะ ชัดเจนเห็นชัดๆเลยนี่ก็คือน้อง เอ หนึ่ง น้อง เอ หนึ่ง ตรงนี้มีค่าเป็นห้าค่ะ ต่อไปเห็นอะไรอีกคะ ชัดเจนเห็นค่า R ค่ะ เด็กๆจะสังเกตว่าค่า R ก็คือสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นค่า R ที่เราแทนเนี่ย ก็แทน R เป็นสามนะคะ รู้อะไรอีกคะ รู้ ดี หนึ่ง ค่ะ ดี หนึ่ง ก็คือชั้นแรกนะคะ ว่าตัวแรกเลยลบกันได้อะไร ปรากฏว่า ดี หนึ่ง ของเราก็คือเจ็ดนั่นเองค่ะ เพราะว่า เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง ได้เจ็ด ดี หนึ่ง ก็เลยเป็นเจ็ดนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็ไปหาค่า ดี สอง ดี สอง คือชั้นของอนุกรมผสมที่มันมีค่า d เท่ากันแล้ว นั่นก็เลยได้ว่า ดี สอง ของเราเนี่ยมีค่าเป็นสามนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆแทนค่า ดี สอง เท่ากับสาม รู้ทุกอย่างเรียบร้อยไปแทนค่าหาคำตอบกันเลยค่ะ S จะเท่ากับ K คือหนึ่ง บวก เอ หนึ่ง คือห้า คูณ R คือสาม ลบหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสอง บวก ดี หนึ่ง คือเจ็ด คูณ R คูณ R เป็นสาม ลบหนึ่ง บวก ดี สอง ดี สอง คือสาม ค่ะ แทนค่าคิดเลข ส่วน R คือสาม ลบหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสามนะคะ เพราะฉะนั้นมาคิดเลขกันดีกว่า S เท่ากับหนึ่ง บวกห้า คูณสาม ลบหนึ่ง ก็คือสอง ยกกำลังสอง บวกเจ็ด คูณสาม ลบหนึ่ง ก็คือสอง บวกสาม ส่วนสาม ลบหนึ่ง ได้สอง ยกกำลังสาม กลายเป็นแปด อ่ะ จากนั้นคิดเลขต่อค่ะ หนึ่ง บวกสองกำลังสองเป็นสี่ สี่ คูณห้า ตรงนี้ได้ยี่สิบ บวกเจ็ด คูณสอง ตรงนี้เป็นสิบสี่ บวกสาม ส่วนแปด คิดเลขต่อค่ะ S จะเท่ากับหนึ่ง บวก บวกกันเลยค่ะ ตรงนี้ได้สิบเจ็ด บวกอีกยี่สิบ ก็เป็น สามสิบเจ็ด ส่วน แปด นะคะ จากนั้น s จะเท่ากับอะไรไปบวกต่อค่ะ ทำส่วนให้เท่ากัน กลายเป็น แปด บวก สามสิบเจ็ด ส่วน แปด คิดเลขคำตอบข้อนี้จะได้ s เท่ากับ สี่สิบห้า ส่วน แปด นั่นเอง เหมือนกับตัวอย่างที่สี่ที่เราเคยทำกันผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ อ่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ ตัวอย่างที่ห้า อุ้ย เห็นเป็นตัวเลขติดลบก็ไม่ต้องตกใจนะคะเด็กๆ ก็สามารถใช้เทคนิคลัดได้เหมือนกัน คราวนี้ครูส้มจะให้พวกเราสังเกตก่อนว่าก้อนนี้เป็นอนุกรมผสมกี่ชั้น คำตอบคือเป็นอนุกรมผสมหนึ่งชั้นค่ะ เพราะฉะนั้นอนุกรมผสมหนึ่งชั้น และเราก็เคยทำข้อนี้กันไปแล้วด้วยนะคะ ถ้าจำไม่ได้กลับไปดู อี พี ที่สิบหก นะคะ ว่าทำอย่างไร ดังนั้นข้อนี้ค่ะ เรารู้วิธีการแล้วว่าเหมือนเดิมเห็น pattern ก่อนค่ะ ครูส้มจะตีกรอบ pattern ให้ดูนะ ตรงนี้ล่ะค่ะ เป็น pattern ของ เอ หนึ่ง ส่วน R แต่ R ของครูเป็นแบบนี้ค่ะ อ่า ต่อไปนี่คือ เอ สอง และนี่ก็คือ R ค่ะ กำลังสอง ต่อไปนี่คือ เอ สาม และนี่ก็คือ R ยกกำลังสาม ต่อไปค่ะ นี่คือ เอ สี่ และนี่ก็คือ R ยกกำลังสี่ค่ะ อ่า มองเห็น pattern อะไรบางอย่างแล้วนะคะ จากนั้นไปสังเกตเห็นไหมคะ ทำไมครูส้มถึงบอกว่าชั้นเดียว เพราะว่าตรงนี้เราเกิดค่า d เท่ากันนะคะ ก็คือได้สี่ตลอดเลยนะคะ ได้สี่นี่ก็ห่างกันสี่นี่ก็ห่างกันสี่ห่างกันสี่หมดเลย ก็เลยเป็นอนุกรมผสมหนึ่งชั้นนะคะหนึ่งชั้นเท่านั้น อ่ะ ดังนั้นถ้าเป็นอนุกรมผสมหนึ่งชั้น จำสูตรได้ไหมคะว่ามันคือ S เท่ากับ K บวก เอ หนึ่ง คูณ R ลบหนึ่ง บวก D หนึ่ง ส่วน R ลบหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสอง ถ้าใครจำได้นี่จบเลย แทนค่าก็เสร็จแล้วนะคะ ครูส้มให้เวลาพวกเราคิดกันดีกว่า สาม นาทีค่ะว่าตอบเท่าไหร่นะเสร็จแล้วใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ แทนครูส้มใส่สูตรให้สักขนาดนี้แป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จแล้วใช่ไหมล่ะ ไปตอบกันเลยค่ะ ค่า k ตัวนี้มีค่าเป็นหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นใส่ k โน้ตไว้ก่อนว่า k เป็นหนึ่งนะ เอ หนึ่ง ก็คือตัวแรกของเราเลย เอ หนึ่ง ก็คือห้าค่ะ ใส่ เอ หนึ่ง ตรงนี้เป็นห้านะคะ ต่อไปค่ะ ไปดูค่า r ตรงนี้สำคัญมากเด็กๆ เห็นค่า r ไหมคะ ค่า r คือตรงนี้ค่ะ ค่า r ข้อนี้ติดลบค่ะ ได้ r เป็นลบเจ็ดนะคะ ต่อไป ดี หนึ่ง ค่ะ โอ้ ดี หนึ่ง ชัดเจนและง่ายมาก ดี หนึ่ง ก็คือผลต่างมันเท่ากันตลอด ดี หนึ่ง ของเราก็คือ สี่ นั่นเอง แทนค่า ดี หนึ่ง เท่ากับ สี่ จบแล้วค่ะ มาแทนค่าคิดเลขหาคำตอบกันดีกว่า ก็จะได้ว่า s เท่ากับ k k คือ หนึ่ง บวก a หนึ่ง คือ ห้า คูณ r เป็นลบเจ็ด ลบหนึ่ง บวก ดี หนึ่ง ดี หนึ่ง ก็คือ สี่ ส่วน r ลบหนึ่ง ก็คือลบเจ็ด ลบอีกหนึ่ง แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสอง คิดเลขนะคะ กลายเป็น หนึ่ง บวก ห้า คูณกับลบเจ็ด ลบหนึ่ง เป็นลบแปด บวก สี่ ส่วนลบเจ็ด ลบหนึ่ง เป็นลบแปด ลบแปด ทั้งหมดกำลังสองได้ หกสิบสี่ คิดเลขต่อค่ะ หนึ่ง บวก ตัวนี้ได้ลบสี่สิบ บวก สี่ ลบสี่สิบ บวก สี่ นะคะ ส่วน หกสิบสี่ เพราะฉะนั้นมาคิดเลขต่อค่ะ s จะเท่ากับ หนึ่ง ลบกับลบสี่สิบบวกสี่ ก็เลยได้ลบสามสิบหก ส่วน หกสิบสี่ ทำส่วนให้เท่ากัน กลายเป็น s เท่ากับ หกสิบสี่ ลบสามสิบหก ส่วน หกสิบสี่ คิดเลข s จึงได้ออกมาเท่ากับ หกสิบสี่ ลบสามสิบหก ได้เท่ากับ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ส่วน หกสิบสี่ ตัดทอนได้ไหมคะ ตัดได้ เอาแม่ สี่ ตัดเลยค่ะ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ คำตอบข้อนี้เลยได้ s เท่ากับ เจ็ด ส่วน สิบหก เหมือนกับที่เราได้ลองทำกันไปไหมเอ่ย ถ้าเหมือนนี่คอมเมนต์บอกครูหน่อยนะ เห็นไหม ง่ายมากๆเลยนะคะ อ่ะ ไปลองดูข้อต่อไปกันบ้างค่ะ ข้อนี้ครูส้มอยากจะให้พวกเราลองใช้เทคนิคลัดที่ครูส้มสอนนะ แล้วคอมเมนต์บอกครูหน่อยว่าข้อนี้เป็นอนุกรมผสมกี่ชั้น แล้วมีสูตรในการหาว่าอย่างไร และสุดท้ายคำตอบเป็นเท่าไหร่นะคะ คอมเมนต์บอกครูส้มหน่อยนะ โอเคค่ะ เป็นการบ้านจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับเทคนิคลัดในการหาค่าอนุกรมผสม อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย